สองนาฬิกากับอีกประมาณสิบสองนาทีครับเดินทางเข้าสู่ชั่วโมงสุดท้ายกับ The Ghost Radio ของเราในค่ำคืนวันนี้นะครับ ก่อนที่หลังตีสามนั้นเราก็จะ ใช้คำว่าแยกย้าย กันไปพักผ่อนนะครับพรุ่งนี้ก็ลุยสู้งานกันต่อไป หลายคนมีงานเช้าฮะ หลายคนต้องตื่นมาทำงาน ผมก็จะมีงานช่วงเช้าๆสายๆเหมือนกัน วันจันทร์วันทำงานครับ สายต่อไปครับเราจะไปพูดคุยกับสายของคุณฟิล์มนะครับคุณฟิล์มมาพร้อมกับประสบการณ์ ที่บอกว่าไปเจอไปเจอมาที่ค่ายแห่งหนึ่งครับในจังหวัดนครนายก ส่วนเรื่องราวทั้งหมดจะเป็นยังไงตอนนี้อยู่ ในสายกับเราเรียบร้อยครับสวัสดีครับคุณฟิล์ม
สวัสดีครับพี่แจ๊ค
อ่าฟิล์มตอนนี้โทรศัพท์มาจากแถวไหนครับ
แถวลาดพร้าวครับพี่
อยู่แถวลาดพร้าวนะฮะแล้วตอนนี้ฟัง
ครับผม
The Ghost Radio ผ่านช่องทางไหนครับฟิล์ม
เออทางเว็บไซต์ครับพี่
ทาง Home Station เนาะ
ใช่ครับ
นะฮะแล้วตอนนี้ฟิล์มฟังอยู่กับใครครับ
ฟังคนเดียวเลยพี่นั่งตัดต่องานอยู่
คนเดียว อ๋อตัดต่องานอยู่นะฮะอันนี้เป็นพนักงานประจำหรือฟรีแลนซ์
อ๋อเป็นนักเรียนนี่แหละครับ
อ๋อเป็นนักเรียนทำงานด้วยอ๋อโอเคแล้วพรุ่งนี้มีเรียนเปล่า
พรุ่งนี้มีครับแต่ต้องไปต้องส่งไงครับต้องส่งวันนี้ก็เลยต้องทำเอ้ยต้องส่งพรุ่งนี้เออ
อ๋อ เออนะก็เลยต้องทำนะแล้วก็อยู่ดึก นะยังไงสู้ๆนะ
ครับผม ครับพี่
มาว่าถึงเรื่องนี้ครับที่บอกว่าไปเจอไปเจอมาที่ค่ายทหารแห่งหนึ่งในจังหวัดนครนายกแน่นอนว่าเราจะไม่เอ่ย
มันมัน พี่พี่ครับ
ฮะ
ครับผมมันจะเป็นเหมือนค่ายที่เอาไว้แบบว่าฝึกลูกเสือด้วยครับแล้วก็เหมือนมีทหารมาคุมเหมือนจะมีทหารมาคุมประมาณนี้
อืม อ่าโอเคเราไม่จะพูดอ่าเราจะไม่พูดถึงชื่อค่ายนี้นะ
ครับผม ครับพี่
เป็นยังไงครับเรื่องนี้เชิญเลยครับคุณฟิล์ม
อ่าเดี๋ยวเรื่องเป็นอย่างนี้ครับพี่ผม
ครับ
ตอนนั้นเป็นเข้าค่ายเข้าค่าย
อืม
มสาม
ครับ
ผมก็ไปที่ค่ายนี้ค่ายนี้ครับพี่ตรงห้องผู้ชายจะแบ่งเป็นสองห้องผู้หญิงสองห้อง
อืม อืม
โดยที่ข้างหลังห้องเนี่ยพี่ จะมีห้องน้ำเป็นทางยาว
ครับ
เชื่อมต่อระหว่างห้องหนึ่งกับห้องสอง
อืม
พอผมพอผมไปเนี่ยคืนแรกเลยพี่
อ่า
ผมนอนอยู่ตอนนั้นรู้สึกตีสอง
ครับ
ถึงตีสาม
อืม
ตอนนี้กำลังนอนอยู่เพื่อนที่อยู่ข้างๆสะกิดแบบเฮ้ยฟิล์ม
อืม
ฟิล์ม ไปเข้าห้องน้ำเป็นเพื่อนหน่อย
อืม
เออแบบอารมณ์ว่าแบบว่าชวนผมไปเข้าห้องน้ำ
ครับ
แล้วทีเนี้ยตรงเตียงจะเป็นสองชั้นพี่ตรงเตียงจะเป็นสองชั้นจะปีนบันได
อืม ครับ
ผมลงไปปีนไปกับเพื่อนไปตรงห้องน้ำทางยาวพี่ห้องแรก
อืมอืม
ก็บอกเฮ้ยรอเอ้ยคุยเป็นเพื่อนหน่อยกลัวอะไรประมาณนี้ก็โอเคได้
ครับ
ในขณะที่ผมรอพี่ ผมมองไปทางยาว
อืม
มีแสงไฟฉาย
ครับ
สามสี่กระบอก
อ่า
ส่องมาทางเรา
อืม
เราตกใจผมตกใจ
อืม
ตกใจมากว่าเฮ้ยไฟฉายอะไรวะ
อืม
โดย เรามองไปแล้วก็มีคนตะโกนมาเฮ้ยฟิล์มไอ้ฟิล์ม
อืมอืม
ตะโกนมาจากสุดนู่นนะ
อืม
ผมก็เฮ้ยอะไรวะเรียกเราด้วย
อืม
เราตกใจอยู่แล้ว อ่ะเขาเรียกมาเอาเป็นเพื่อนกันเพื่อนเอากวักมือมา
ครับ อืม
เฮ้ยถามมาเดินอะไรกันดึกๆนี้บอก เอ้ยเดี๋ยวค่อยเล่าให้ฟังรอเพื่อนเข้าห้องน้ำเสร็จพอเพื่อนออกมาปุ๊บก็ชวนกันเข้าไปเล่าข้างใน
ครับ
ต่อไปนี้จะเป็นเรื่องที่เพื่อนผมเล่าให้ฟังนะครับ
อือฮึ
เรื่องเป็นอย่างนี้พี่เพื่อนผมเนี่ย มันจะมันจะหนีไปนอนห้องตรงข้าม
ครับ
จะหนีไปนอนห้องสองเพราะว่าห้องสองเพื่อนมันเยอะ
อืม
อืมแล้วด้วยความเขาเขาจะออกประมาณห้าทุ่ม
ครับ
เขาก็เดินไปทางยาวนั้นห้าทุ่มตอนห้าทุ่ม
อืม
เพราะว่าเขาไม่สามารถเดินเดินจากเดินไปทางข้างหน้าได้ครับอาจารย์จะคอยตรวจอยู่
ครับ
อาจารย์สามารถจับได้
อืม
เขาเลยต้องอ้อมข้างหลังอ้อมตรงทางนั้นอ่ะ
ครับ
คือคือมันน่ากลัวพี่มันน่ากลัวมากเลยตรงทางยาวเนี่ย
อืม
แต่ดีกว่าโดนอาจารย์จับ
อืมอืม
เขาก็อ้อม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  เขาไปนอนไปนอนคุยกับเพื่อน ในขณะที่กำลังคุยอยู่พี่ปิดไฟกำลังจะนอนละ
ครับ
ข้างล่าง เขาเปิดไฟฉายวุบวับวุบวับกัน
อืม
เพื่อนผมไง แบบเฮ้ยหงุดหงิดเป็นคน หงุดหงิดง่ายก็เลยแบบเฮ้ยตะโกนเฮ้ยมีอะไรกันวะ
อืม
ไอ้นี้จะนอน ไอ้ข้างล่างอ่ะเหมือนเป็นกลุ่มพวกเด็กเนิร์ดอะที่เด็กเรียนอ่ะ
อืม
เป็นกลุ่มเด็กข้างล่างเป็นเด็กเรียน
ครับ
กำลังกางกระดาษ แล้วมีแก้ววาง
อ่าอ่า กลางกระดาษมีแก้ววางเล่นผีถ้วยแก้วเหรอ
เพื่อนผม แน่นอนอืมใช่ครับพี่โอ้โหเพื่อนนี่อือหือกูแบบตื่นเลยแบบเพื่อนผมตะโกนเฮ้ยเล่นอะไรวะไอ้ข้างล่างก็ตะโกนมาเล่นผีถ้วยแก้วไง
โอ้โอ้โอ้ อ่า
โอ้แต่เพื่อนผมก็บอกเฮ้ยในค่ายเนี่ยละอะไรอย่างนี้
ครับ
คือ กลุ่มเด็กเรียนกลุ่มเนี้ยมีประวัติครับพี่
อืมอืม
เขาเคยไปบุกบ้านร้างกันมาก่อน
ครับ
แต่เขาไม่เจอ
อืม
เขาก็เลยไม่เชื่อ
ฮะ
แต่ครั้งเนี้ยมาอย่างค่ายและขอลองหน่อยอะไรประมาณนี้
ครับ ครับ
ในขณะที่กำลังเล่นอยู่พี่ กำลังเล่นกันอยู่ ก็เหมือนไม่มีไม่มีการจุดธูปไม่มีการอะไรเลยนะพี่
อืม
คือเป็นแบบเล่นสดๆอ่ะ
ครับ
คือไม่รู้ว่าต้องทำไงก่อนก็บอกว่าเนี่ยอัญเชิญใครมาก็ได้ เข้ามาเลย
อ่าเออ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 
เข้ามาเลย ไม่มาพี่เสร็จปุ๊บ
ครับ
คือตอนนี้ทุกคนจับจ้องละก็มีกลุ่มอีกกลุ่มหนึ่งเป็นกลุ่มเหมือนกลุ่มนักเลงพี่
อืม
แบบเฮ้ยเล่นอะไรวะอะไรอย่างงี้อ้าวเล่นผีถ้วยแก้วเล่นด้วยกลายเป็นว่ากลุ่มเด็กเนิร์ดเนี่ยสู้ไม่ได้พี่เลยต้องออกไปก่อน
ครับ อืม ครับ
ให้กลุ่มพวกนี้เล่น
ครับ
แบบเล่นกันฮ่าฮ่าแบบเฮ้ยเฮฮามีจริงหัวอะไรอย่างงี้
อืม
ในขณะที่อะไรนี้อยู่พี่ไม่มีอัญเชิญสองสามรอบไม่ติด
ครับ ครับ
เริ่มกร่อยพี่ก็แบบเออไม่เล่นละไม่มา
อืม
เซ็งเดินกลับจังหวะกำลังเดินกลับพี่
ครับ
ไม่มีใครจับแก้ว
อืม
ไม่มีใครจับแก้วเคลื่อน
อืม
คืบ
อืม
คืบเดียวนะแต่คืบไกลนะคืบทุกคนหันมา
ครับ อา
แต่ก็เอ้ยแม่อะไรอะสักพักนึงเหมือนมีอะไรมาปัดเหมือนมีอะไรมาปัดปัดนิดเดียวเลยพี่ปัดจึ้งเสร็จปุ๊บพวกพวกที่อยู่ตรงนั้นเก็บไม่ทันพี่หล่นลงจากเตียงแตกให้ทีเนี้ย
ครับ อืม
ต้องรีบเก็บเพราะว่าอาจารย์ได้ยินต้องรีบเก็บกวาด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 ไปใต้ใต้ใต้เตียงก่อนแล้วก็รีบปิดไฟนอน
ครับ ครับ
ปิดปิดไฟฉายห่มก่อน
อะฮะ
ในขณะที่กำลังนอนพี่ก็มีเสียงตรงห้องน้ำที่ผมบอกอ่ะ
ครับ
มันจะมีเหมือนน้ำที่แบบเขาเรียกว่าอะไรตรงห้องน้ำมันจะมีเหมือนน้ำขังอ่ะน้ำที่อยู่บนพื้นๆอ่ะที่มันเหลือๆอยู่พี่
อา อา ครับ
อยากวิ่งเงี้ยตลอดเลยวิ่งตลอดวิ่งตลอดเวลาวิ่งบ้างเคาะกระจกบ้างป้งเป้งป้งเป้งเสียงดังตลอด
อืม ครับ
แล้วก็มีคือเตียงเตียงผมอันนี้เตียงผมอะเตียงมันเป็นเตียงเหล็กก็มีเคาะแป้งแป้งแป้งคือตอนแรกเพื่อนก็คิดว่าเขาไอ้พวกยังแกล้งยังเล่นกันอยู่อะไรอย่างงี้แต่พอส่องไฟฉายดูไม่มีใคร
อืมๆ ครับ
หลับกันหมดแต่ปุ๊บแต่เพื่อนก็ไม่หลับเพื่อนได้ยินทุกคนได้ยินทุกคนที่เล่นอยู่ตรงนั้นได้ยิน
อืม
เพื่อนผมอะอุตริอะไรไม่รู้บอกว่าอยากจะกลับห้อง
ครับ อืม
ทีนี้อะไรพี่พออยากจะกลับห้องทุกคนก็เฮ้ยกลับจริงเหรอ
ครับ
ตอนนี้เนี่ยนะตีสองเนี่ยนะเดินกลับทางนั้นเนี่ยนะคือตอนคือเขามีอาจารย์เดินเวรตลอดนี่พี่
อื อ ๆ
เราคือเราด้วยความกลัวความผิดอะ
อือ
หนีมานอนห้องคนอื่นก็ผิดอยู่แล้วอะมานอนห้องที่ไม่ได้ไอ้นี่อยู่แล้ว
อืม อืม
ผิดอยู่แล้ว
ครับ
เล่นยามวิกาลนี่โอ้สองสามกระทงเลย
อืม
ก็ต้องเอ้ยก็แบบยังไงดีวะแต่มันต้องกลับมันมันนอนไม่ได้อ่ะ
อืม
คือคือเพื่อนผมอะผมงงมากเลยว่าแทนที่จะอยู่ตรงนั้นอะพี่นึกออกว่าแทนที่จะอยู่ตรงนั้นอะไม่ต้องไปไหนนอนฟังเสียงทนคืนเดียวแล้วใช่เนี่ยคือเพื่อนผมมันจะกลับ
ครับ อืม ครับ
เพื่อนก็โอเคกลับก็กลับ
อืม
ก็เดินออกต้องเดินอ้อมต้องต้องเดินอ้อมอ้อมอ้อมเข้าไปในห้องน้ำ
ครับ
ตอนกลับพี่คือเพื่อนผมคนชื่อคนชื่อเบนซ์นำ
อืม
คนเป็นนำที่เป็นคนตะโกนเรียกผมนะครับ
ครับ
อ่ะคนชื่อเบนซ์ก็เปิดนำไปเลยเดิน
อืม
เพื่อนบอกว่า คือคือตอนปิดไฟทางปิดเพื่อนบอกว่าเพื่อนเล่าให้ฟังบอกว่า เดินเท่าไหร่ก็ไม่สุด
ครับ
เห็นปลายทางนะ
อะฮะ
แต่เดินไม่สุดเดินเท่าไหร่ก็ รู้สึกตอนนั้นรู้สึกเพื่อนบอกว่ารู้สึกมาเป็นอะไรที่นานมากแต่รู้
ครับ
รู้สึกเลยว่าเดินไม่ไม่ถึงสักทีอะพี่เดินแบบ
อื มๆ
เดินไม่เดินไม่ไม่ถึง
ครับ
อ่ะแบบแต่ปุ๊บแต่มีเสียงคนวิ่งตามตลอดเวลา
อืม
พอหันไปก็หยุด
ครับ
แล้วก็พอหันกลับไปก็เดินต่อแล้วก็มีเสียง
อะฮะ
วิ่งตาม
ครับ
ก็แบบ เพื่อนก็ เอ้ยยังไงวะ
อืม
อะไรเนี่ย ไม่เล่นนะคือคือตอนนั้นสะกิดกันแล้วไม่เล่นนะ
ครับ อืม
อ่ะเสร็จปุ๊บ ทีเนี้ย เพื่อนก็หันตัดสินใจทีเนี้ยลองคือตอนแรกให้เจมคนที่อยู่ข้างหลังสุดส่องคนเดียวไม่เห็น
ครับ
ทีเนี้ยลองส่องไปพร้อมกัน
อืม
ในขณะที่ส่องไปพร้อมกันพี่
ครับ
ทีเนี้ย โอ้ยขนลุก อีกแล้ว
อือๆๆ
เป็นผู้ชายพี่
ครับ
ใส่ชุดลูกเสือเต็มยศเลยเพื่อนผมบอกเต็มยศเลย
อืมอืมอือๆๆๆๆ
แต่หัว มีรอยแดงเหมือนเป็นแผล
ครับ
หัวแตก
อืม
จ้องหน้าแต่มองไม่ชัดจ้อง
ครับ
จ้องแต่มองไม่ชัด เท่านั้นแหละพี่วิ่งเลย
อืม
วิ่ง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 พี่ในสภาพหนังผีอะหนังผีตอนนั้นอะวิ่ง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 แล้วเพื่อนบอกว่าเมื่อไหร่มันจะสุดอะ
ครับ
เรื่องอ๋อพี่เบนบอกเฮ้ยเมื่อไหร่มันจะสุด
อืม ครับ
แบบคือคือตอนนั้นเพื่อนทุกคนสติแตกมาหมดละ หันกลับไปทีเห็นพี่เห็นยังเห็นอยู่แต่อยู่ที่เดิมแต่เขาเขามองอยู่
อืม ครับ
แล้วเขาก็หายไปในตรงห้องน้ำตรงนั้นที่เปิดอยู่พี่
อืม
คือเพื่อนวิ่งอยู่ ในขณะเนี้ยเจมเจมคนที่อยู่ข้างหลังสุดพี่เขาเป็นหอบเขาไม่เคยออกกำลังกายเขา
ครับ อืม
แบบเหมือนออนแนวแบบอยู่หน้าคอมอะไรอย่างนี้ไม่ค่อยออกกำลังกาย
ครับ ครับ
เขาวิ่งเขาวิ่ง เหนื่อยมากเขาไม่ไหว
อืม
เขาเขาเหมือนแบบเขาหอบแล้ว
ครับ
แต่เพื่อนต้องดึงมือไว้เพื่อนดึงมือไว้ เจเจมบอกว่า ในในความรู้สึกของเจมอะเจมบอกว่าเหมือนมีคนอะ ขี่คอ
อืม
หนักมากเพื่อนบอกคือวิ่งไม่ไป
ครับ ครับๆ
ทีเนี้ยวิ่งไม่ไป เจมล้มพี่ล้มเลย
อืม อืม
ในขณะที่เจมล้มพี่ มีพวกผมสองคน เดินมาพอดี
ครับ
เดินมาเข้าห้องน้ำ
อืม
เดินมาเข้าน้ำในขณะที่เพื่อนผมสองคนกำลังเดินมาเข้าน้ำนี่พี่เชื่อป่ะ ตรงตรงทางพี่พอผมเปิดไฟอ่ะ
ครับ
จึ๊บพอผมเปิดไฟตรงแค่แค่เฉพาะตรงผมเปิดไฟตรงผมอ่ะ ตรงข้างหน้าผมอ่ะพี่ข้างหน้าผมนะคือผมไม่เห็น
อืมอืม
แต่ตรงที่ผมเปิดไฟไปอ่ะเพื่อนผมเห็นเว้ยเพื่อนผมเห็นเป็นคนผู้ชายใส่ชุดลูกเสืออยู่ข้างหน้า
ครับ อืม
อยู่ข้างหน้าผมแต่ผมไม่เห็นตอนนั้น
อาเข้าใจเข้าใจอืมๆๆคือเพื่อนเห็น
ใช่แล้วแบบโอ้โหแล้วผมฟังแล้วแบบโอ้โหอยู่ข้างๆกันเลยเหรอ
ครับ อืมๆ
แล้วเพื่อนแบบเพื่อนแบบเฮ้ยอะไรวะจะเดินกลับดีไหมแต่ตอนนั้นแบบ
ครับ อะฮะ
แล้วสักพักหนึ่งตอนนั้นคือเป็นตอนที่ผมหันมาพอดีตอนที่ผมหันมาเขาเพื่อนผมบอกว่าหายไปแล้ว
อ่า
หายไปแบบหายต่อหน้าต่อตา
ครับ
เพื่อนผมแบบตะโกนอ่ะสุดเสียงเลยว่าไอ้ฟิล์ม อย่างที่ผมบอกตอนแรกไง
อืมอืมอืม
อ่า แบบตะโกนว่าไอ้ฟิล์ม ผมก็หันไปอ้าวใครวะอ้าวเพื่อนนี่หว่า
ครับ
เสร็จปุ๊บเจมบอกว่า อยู่ดีๆก็ ลุกขึ้นมา
อืม
เจมก็ อยู่ดีๆก็หายหนักบ่า
ครับ
หนักไหลพี่
อ่าฮะ
หายไปเลยเจมอยู่ดีๆเจมก็ก็แบบอะไรอ่ะ
อ่า
เออแล้วก็เดินกันมาแล้วก็มา มาเจอพวกผมเหมือนที่พวกผมเล่าตอนแรกครับ
ครับ ครับครับ เออ
โดยเรื่องนี้ก็เล่ากันต่อเล่ากันในค่ายก็
อืม
มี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 มากครับคือคือเรื่องคือเรื่องนี้ก็เล่ากันในพวกกลุ่มพวกผม
ครับ
ครับ
อ่าแล้วคิดว่าทั้งหมดเลยฮะเหตุการณ์ทั้งหมดเลยที่เราเจอเนี่ย ผลพวงมันเกิดขึ้นมาจากอะไร
อันเนี้ยถ้าให้ผมเดาน่าจะเป็นคนเล่นผีถ้วยแก้วนั่นแหละ
อืม ตอนที่ไปเชิญมามั่วๆใช่ไหม
ใช่เพราะว่าเพราะว่าเขาเชิญมั่วมาเพื่อนผมบอกว่าตอนนั้นตอนบรรยากาศตอนนั้นนะพี่
อืม ครับ
มันเชิญมั่วจริงคือแบบด้วยอารมณ์เล่นอารมณ์ขำๆแบบเฮ้ยมาใครก็ได้มาเหอะอะไรประมาณนี้
อืม ครับครับ
คือ อย่างเงี้ยที่มันก็น่าจะมีส่วนอ่ะ
เออ ถ้าคิดว่าถ้าตอนนั้นไม่ได้เล่นอ่าน้องๆเขาไม่ได้เล่นผีถ้วยแก้วคิดว่าอาจจะไม่มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น
ครับ ใช่มันอาจจะกลายเป็นเข้าค่ายที่โอเคที่สุด
เออแต่จริงๆแล้วในค่ายมันก็น่าจะมีเรื่องอะไรบ้างหรือเปล่า
ใช่
ฟิล์ม
แต่แต่แต่ผมผมไม่กล้าถามหนึ่งคือ
อืมอืม
หนึ่งคือเรื่องคือผมไม่กล้าถามตรงอาจารย์หรือว่าอะไรอย่างนี้
ครับ ฮะ
แต่แต่ไอตอนมันมันมีเรื่องหนึ่งที่อเดนเรื่องนี้เจอทั้งมสามเลย
อ่า
ตอนที่เออเปิดแคมป์ไฟ
ครับ
คือคือลูกเสือเนี่ยจะมีเปิดแคมป์ไฟที่
อืม
โดยอันนี้แคมป์ไฟเขาจะทำจากเหมือนแบบเป็นเป็นเป็นไฟอ่ะเป็นไฟเฉยๆพี่เป็นไฟเหมือนไฟหลอด
ครับ
เพราะว่าเขาไม่มีพื้นที่ที่จะทำกองกองไฟจริงๆ
อืมอืม
เขาก็จะเอาสายมาพัน กันเนี่ยแหละ
ครับ
แล้วก็จะดับไฟทั้งหมดฟึ่ม ตอนที่ดับไฟพี่
อืม
มันจะมี ตรง ตรงห้องอาหาร
ครับ
ห้องอาหารจะเปิดไฟตรงเดียว
อืม
อันเนี้ยอันนี้มีคนบอกบางคนก็เห็นบางคนก็ไม่เห็น
ครับ
คือมีผู้หญิง ผมยาว
อืม
ใส่เสื้อขาว
ครับ
ยืนมองอยู่ไกลๆยืนตรงห้องอาหารที่เปิดไฟไว้ตรงนั้นตรงเดียว
อืม ครับครับ
เสร็จปุ๊บพอคนเห็นก็ฮือฮาฮือฮือฮาเสร็จปุ๊บพอไฟเปิดก็มีพวกเขาเต้นระบำกันนี่แหละก็ผ่านไปพอหันมาอีกทีก็หาย
อ่า ครับ อื
อย่างนี้อีกเรื่องหนึ่ง
มเออเออเออ นะมันอาจจะเป็นเรื่อง อะไรบางอย่างที่มันอยู่ในค่ายคือค่ายพวกนี้เขาจะมีประวัติความเป็นมาและส่วนมากจะเป็นสร้างทับที่เก่าอะไรอย่างเงี้ยนะฮะอันนี้เราก็ไม่รู้แต่ตัวของฟิล์มคิดว่าเหตุการณ์ทั้งหมดน่าจะเกิดขึ้นจากการที่รุ่นน้องเหล่านั้นเนี่ยเขาเล่นผีถ้วยแก้วกันแล้วก็เล่นแบบไม่ถูกวิธี
ใช่ครับ
อะไรอย่างนั้นมากกว่าใช่ไหม
ใช่เพราะว่า
เออ ฮะฮะ
คือ ชวนมันมั่วเกินนะ
ครับครับเออเข้าใจแหละ
ใช่
นะครับอ่ะได้ฮะนั่นคือเรื่องราวทั้งหมดนะตอนที่ไปเข้าค่ายแห่งหนึ่งในจังหวัดนครนายกเนาะ
ครับพี่ ครับผม
โอเคได้ฟิล์มยังไงคืนนี้นะฮะก็ตัดต่องานให้เสร็จแล้วก็พรุ่งนี้สู้ๆลุยงานไอ้ลุยการเรียนต่อไป
ครับพี่ ครับผม
นะครับโอเคแล้วก็อยู่เป็นเพื่อนกันอีกประมาณสักครึ่งชั่วโมงยังได้อยู่นะ
ครับผม อ๋อตอนนี้งานเสร็จแล้วครับกำลัง
อ๋อเสร็จแล้ว
ลงกำลังตอนนี้กำลังลง render ลง YouTube อยู่
โอเคโอเค